อันนี้เป็นเทคนิคการหาผู้ขายรายใหม่ที่คุณจะไม่เครียดกังวลเลย ให้คุณหาวันละเจ้า หรืออาทิตย์ละเจ้าก็ได้ค่ะ เราหาเองไม่ต้องมีใครสั่ง เพราะเราก็รู้อยู่ว่าอันนี้เป็นงานหลักของจัดซื้อที่จะต้องมีผู้ขายเข้ามาอยู่ในมือเรา เราไม่ต้องคิดว่า โอ้โห หามาก็ไม่ได้ใช้หรอก มันดีกว่าที่เราไม่หาอะไรเลย การที่ผู้ใหญ่มาถามเราเฮ้ยมีผู้ขายอะไรในมืออยู่ไหม แล้วเราไปพูดว่าหามาก็ไม่ได้ใช้ กับที่เราบอกว่านี่ไงพี่มีเยอะแยะเลย แต่ว่าก็ไม่มีใครเอาไปใช้เนี่ย มีหนึ่งสองสามสี่โชว์ให้เขาดู คุณว่าเขาจะถูกใจอันไหนมากกว่ากัน แน่นอนถูกใจไอ้ที่คนโชว์ข้อมูลให้เห็น ถึงคนนั้นจะพูดว่าเนี่ยมีเยอะแยะไม่ได้เอาไปใช้ มันก็ยังดีกว่าไอ้คนที่พูดว่าหามาก็ไม่ได้ใช้ เราจงเป็นคนที่ทำให้ตัวเองโดดเด่นด้วยเนาะ เราทำงานเราก็ต้องการที่จะเติบโต ต้องการที่จะได้เงินเดือนที่มันมากขึ้น เราก็ต้องทำตัวให้มันสอดคล้องกับการเติบโตนั้น กับการโดดเด่นนั้น เราก็รู้อยู่ว่างานจัดซื้อต้องมีผู้ขายเข้ามาในมือเยอะๆ เพื่อเป็นแหล่งซื้อใหม่ เพื่อจะได้มีสินค้าอะไรใหม่ๆ เข้ามาอัปเดตให้ให้ทีมฟัง ให้คนที่เกี่ยวข้อง user ที่เขาต้องการใช้ฟัง มันเป็นสิ่งที่ควรทำ จงทำนะไม่เสียหลาย งานจัดซื้อถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็จงหาคอร์สเรียนลงทุนกับตัวเองซะ ขอ request กับบริษัทซะ คอร์สครูก็มีเยอะแยะ มันก็ไม่ใช่มีแค่ครูคนเดียวที่สอนงานจัดซื้อ มีหลายครูบาอาจารย์นะ คุณก็เลือกเอาที่มันตรงจริตกับคุณ อย่างคอร์สเบื้องต้นที่ครูแนะนำให้คุณเรียนนะ มันก็ไม่ใช่เบื้องต้นนะ คอร์สจัดซื้อเบื้องต้น สร้างฐานที่มั่นคง คอร์สนั้นแถมหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์มองภาพรวมงานจัดซื้อด้วย มันคุ้มค่ามาก คอร์สนั้นครูบรรจงสร้างนะ เพราะครูอยากให้คนที่ทำจัดซื้อมีฐานที่มั่นคง เพื่อที่เขาจะได้ไปต่อยอดได้อย่างตรงจุดต่อยอดได้ต่อเนื่องไปเลย ไม่ต้องมาเหมือนรื้อใหม่แล้วตอกเสาเข็มใหม่ ไม่ต้องอย่างนั้น คุณจะต่อยอดที่มันหนักที่มันแน่นที่มันสวยงาม คุณก็ไม่ต้องมารีอะไรข้างล่างใหม่ คอร์สนั้นครูตั้งใจทำมาก เพราะครูอยากให้จัดซื้อเก่ง อยากให้จัดซื้อรู้งาน รู้ในสิ่งที่ทำ เขาจะได้สนุกกับการทำงาน แล้วคอร์สนั้นราคาไม่สูงนะ แล้วแถมมีหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ เพราะคอร์สนั้นครูอยากทำให้คนทำจัดซื้อได้เรียนทุกคนจริงๆ ครูขอให้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ รักการพัฒนาตัวเอง รักที่จะเติบโต รักที่จะรวย มันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของคุณที่คุณจะร่ำรวย คุณรวยได้ แต่คุณก็ต้องคว้ามันด้วย คุณก็ต้องทำตัวให้คู่ควรกับมันด้วย เรียนรู้นี่แหละค่ะ สร้างการเติบโตให้ตัวเองนี่แหละค่ะ คือการที่คุณจะคู่ควรกับการเติบโต การรวย ครูขอให้คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ ดูแลสุขภาพโชคดีเสมอๆจากใจครูธัญญาค่ะ